คนเราเก็บกดอารมณ์ความรู้สึกที่ถูกฝังลึกไว้ในใจ พร้อมจะระเบิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อันนี้คือความเข้าใจผิดนะครับ เราไม่ได้เก็บกดสิ่งใดๆทั้งสิ้น กล่าวคือเราไม่ได้มีบาดแผลทางจิตใจเช่นบาดแผลในวัยเด็ก childhood trauma ที่ถูกฝังลึกไว้ในใจไว้ในจิตใต้สำนึก พร้อมจะผุดขึ้นมาระเบิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่จริงครับ เราสร้างอารมณ์และความรู้สึกของตน ขึ้นมาใหม่ต่างหากในทุกโมเมนต์ทุกขณะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณไปดูภาพยนตร์ไปดูหนัง แล้วเป็นเรื่องที่เศร้า เมื่อจบปุ๊บ คุณก็เดินออกจากโรงหนังร้องห่มร้องไห้น้ำตาไหล ผมถามหน่อยว่าคุณเก็บกดอารมณ์เศร้าเสียใจเหล่านั้นมาก่อนหรอครับ แน่นอนไม่ โดยเฉพาะในเมื่อคุณเองก็ไม่เคยรู้จักตัวละครพระเอกนางเอกมาก่อน แถมเป็นเรื่องแต่งไม่จริงด้วยซ้ำ แต่ผู้กำกับนักแสดงเพลงฉากต่างๆ มันช่วยอำนวยให้คุณ buy in และเผลอเชื่อตามเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องชั่วคราว จึงสร้างอารมณ์เหล่านั้น และเสียอกเสียใจ แต่เมื่อเดินออกมาจากโรงหนังปุ๊บ ภายใน ห้า นาทีคุณก็ อ๋อ มันเป็นเพียงแค่หนัง อ่ะ ก็ไปกินข้าวตามปกติกลับบ้าน จบไปวันๆ หรือตัวอย่างหนึ่ง สมมติอยู่ดีมีคนมากดกระดิ่ง กดออดหน้าบ้านคุณ กลางวันสักบ่ายโมงบ่ายสอง คุณจะรู้สึกตกใจกลัวไหมครับ แน่นอนคงไม่ คุณอาจจะคิดในใจว่า อ๋อ อ่า พี่ชายพี่สาวสั่ง Grab ไปมั้ง อ่า อาหารเที่ยงอะ แต่อยู่ดีสมมุติว่ามีคนมากดกระดิ่ง กดออดหน้าบ้านคุณ ตอนตีสามใจกลางดึก คุณคงสะดุ้งตื่นขึ้นมารู้สึกตกใจกลัว ใช่ไหมครับ ผมถามว่าเราเก็บกดความกลัวเหล่านั้นหรือเปล่า ไม่นะครับ เราสร้างมันขึ้นมาอย่างรวดเร็วในโมเมนต์นั้นเลย เพราะอะไร เพราะเรามีความเชื่อ ซึ่งเป็นเหมือนเลนส์ เป็นเหมือนฟิลเตอร์ ที่ทำงานอย่างรวดเร็ว เพราะแน่นอนเราคงมีความเชื่อกันว่าตีสามใจกลางดึกเป็นเวลาส่วนตัว หากมีใครมายืนหน้าบ้านกดกระดิ่งกดออด มันต้องเป็นข่าวร้ายแน่ เป็นโจรแน่ เป็นคนบ้าแน่ จึงมีความกลัวขึ้นมา เราสร้างมันขึ้นมาในโมเมนต์นั้นเลย ผ่านความเชื่อและกระบวนการทำงานของเลนส์หรือฟิลเตอร์ของความเชื่อของตน ซึ่งเป็นสิ่งที่กำหนดครรลองความคิด การตีความให้ความหมาย สิ่งที่ตามมาก็คือความรู้สึกและอารมณ์นั่นเอง แต่มันเกิดขึ้นไวมากจนเราเผลอหลงเชื่อตามมันเท่านั้นเองครับ ดังนั้นสิ่งภายนอกเหตุการณ์ภายนอกไม่ได้มากำหนดความรู้สึกของเรา แต่เราสร้างมันขึ้นมาใหม่ทุกโมเมนต์ในทุกขณะ ดังนั้นเคล็ดลับของชีวิตก็คือการฝึกทักษะที่จะทวนกลับมาถามถึงอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตนว่าเฮ้ยอารมณ์เหล่านี้มันสะท้อนอะไรกันแน่ เฮ้ยอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเหล่านี้มันสะท้อนความเชื่ออะไรในใจของตน เพราะเมื่อเราเห็นหรือเมื่อเรารู้ทันถึงความเชื่อที่แท้จริงในใจ ที่เราถือไว้ในใจ เราจึงจะมีอำนาจกลับคืนมา ที่จะเลือกด้วยตนเองว่าเราอยากจะเก็บความเชื่อนั้นไว้หรือเปล่า หรือเราอยากจะเปลี่ยนมันซะโละมันทิ้ง ความเชื่อที่หยิบมาจากไหนก็ไม่รู้ การหล่อหลอมจากสังคม การฟังจากครอบครัวตอนเด็กๆอะไรก็แล้วแต่ ที่จำกัดตนเองที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อไป เป็นความเชื่อที่เป็น limiting belief ที่ไม่ช่วยให้เราสร้างชีวิตที่เราต้องการ โละมันทิ้ง เอามันออก และใส่ความเชื่อใหม่ หาหลักฐานพิสูจน์ให้ตนเองเห็นใหม่ ว่า เออ เราสามารถทำอะไรมากกว่าที่เราเคยคิดมาก่อน เออ เป็นความเชื่อที่ส่งเสริมให้เราทำตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ และรู้สึกมีอำนาจ มีพลังในชีวิตตนเอง